โอเคนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Desert Gamer อีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนทำปกคลิป อาร์ โอ วี แบบเท่ๆเลยนะ ก็เดี๋ยวผมทำแบบปกคลิปหลายคนก็อยากให้ทำนะ แบบหลายคนก็ชอบทำกันนะ อาร์ โอ วี เนี่ย แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นหรอกเล่นนะ แต่ว่าเล่นไม่ค่อยโหดนะเดี๋ยวผมจะมาสอนทำนะครับ ปกคลิป อาร์ โอ วี วันนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมก่อนไว้รับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนอะไรอีกก็รอชมฮะ โอเคครับ คลิปนี้มาสอนทำปกอ่าแบบปก อาร์ โอ วี นะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับก็ต้องมีรูปก่อนนะครับเอ่อรูป อาร์ โอ วี รูปอะไรก็ได้นะ ที่เกี่ยวกับ อาร์ โอ วี นะครับ ถ้าเกิดจะทำเกี่ยวกับ อาร์ โอ วี หรือเกมไหนๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปเกี่ยวกับ อาร์ โอ วี แล้วกันนะครับ นี่ครับผมจะเอารูปนี้นะครับ เป็นรูปลอเรียลนะครับ โอเคนะครับแต่วันนี้เราจะทำรูปลอเรียลกันนะครับ อืม นะแล้วก็ ใส่เป็นกรอบเต็มเลยก็ได้นะครับ นี่ผมจะทำเป็นแนวนอนนะครับ เพื่อจะดูง่ายสำหรับคนดูหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะเราไม่ต้องเลื่อนเองนะครับ เรากดไปที่เอ่อ relative size นะครับ ตรงนี้เลยแล้วกดแล้วก็กด ขยายให้สุดแบบนี้นะครับ อันนี้คือปรับความยาวความสูงได้หมดนะครับ เนี่ยเราปรับให้เต็มแม็กนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เรากดถูกไปนะครับ เดี๋ยวผมขอล็อกรูปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้รูปขยับนะครับอันนี้มันจะได้ รูปมาประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะปรับแต่งให้ดูนะครับก็เลื่อนลงมาแล้วก็มาที่เอ่อ color filter นะครับกดเข้าไปนะครับอันนี้คือปรับแสงได้นะครับอันนี้คือปรับ ครับเพิ่มเพิ่มเพิ่มสีนี่คือนะครับอันนี้คือตรงนี้นะครับอันนี้คือเพิ่มความสว่างเพิ่มเพิ่มเพิ่มความสว่างลดความสว่างอะไรก็ว่าไปผมจะปรับประมาณยี่สิบนะครับกดถูกไปครับ ได้ประมาณนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอย่างแรกครับเดี๋ยวผมจะทำฟอนต์ก่อนนะครับกดบวกตรงนี้ครับแล้วก็กดตรงเทคกด แล้วก็ให้มาตรงตัว แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะกดเปลี่ยนครับเราจะเขียนว่าอะไรนะครับผมจะทำเป็นเอ่อ เล่นเอ่อ <coughs> ลอเรียวนะครับจะเขียนลอเรียวแบบนี้วะ เล่นลอเรียวนะครับโอเคผมเขียนละเล่น ลอเรียวนะครับแล้วก็ใส่ตรงนี้เอาจะใส่ตรงนี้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 ใส่ได้หมดนะครับแล้วแต่เราผมจะใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันครับผมจะเขียนว่าเล่นลอเรียวนะครับแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะ อันนี้ฟอนต์ต้องเปลี่ยนแล้วนะเพื่อความสวยนะจะใส่ฟอนต์ไหนครับแล้วแต่เราเลยนะครับ เดี๋ยวผมหาฟอนต์แป๊บนึงนะครับแล้วแต่ที่เราชอบนะเราชอบฟอนต์ไหนก็ใส่ฟอนต์นั้นนะครับแต่ผมจะใส่ฟอนต์นี้แล้วกันนะครับนี่ก็ได้แบบนี้แล้วแล้วก็ขยายครับอันนี้คือเล่นลอเรียวนะครับ มาดูไปดูนะเล่นลอเรียวแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนมาตรง color นะครับแล้วก็มาตรง gradient นะครับแล้วก็ปรับสีนะ ปรับสีเราฟอนต์นี้เป็นส้มๆเหลืองๆนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเหลืองๆนะครับตรงนี้นะครับกดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ปรับเป็นสีเหลืองนะครับประมาณนี้นะก็ได้เล่นลอเรียวเป็นฟอนต์นี้นะครับกดถูกครับจากนั้นนะครับทำฟอนต์ให้สวยขึ้นกดไปที่ตรง stroke นะครับกดแล้วก็ แล้วก็สีเหลืองๆดำๆนะครับแล้วแต่สีดำนะครับสีขาวก็เป็นแบบนี้นะเอาเป็นดำแล้วกันนะครับโอเคนะครับแล้วก็ความหนาของฟอนต์นะครับผมจะเอาเป็นสิบห้าแล้วกันนะครับผมอ่าจะได้ประมาณนี้กดถูกไปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาไปที่ inner shadow ครับ inner shadow นะครับ
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
เดี๋ยวผมว่า ปรับไปสีนี้ไม่สวยครับเพราะผมว่าสีดำก็ดีแล้วโอเคไม่เปลี่ยนแล้วนะได้ประมาณนี้นะครับอ่าได้เล่นลอเรียวประมาณนี้นะครับเพราะผมปรับ stroke เยอะไปนะครับเดี๋ยวผมขอไปลดมาหน่อยนะครับอืมเดี๋ยวนะครับ แล้วก็ปรับให้เหลือสัก เหลือสักสิบแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้ถูกแล้วจะได้เล่นลอเรียวประมาณนี้แล้วก็ปรับตามที่เราอยากให้มันอยู่ตรงนั้นนะครับได้แบบเล่นลอเรียวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา
Rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the
ไปเหมือนเดิมครับจะได้เล่นลอเรียวแบบนี้เลยนะครับ เจ็บคอนิดนึงนะครับสลิดนะครับโอเคนะแล้วก็จะได้ฟอนต์ประมาณนี้นะครับเล่นลอเรียวนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดพอใจกับการแต่งฟอนต์นะครับเราก็กดตรงนี้นะครับแล้วกดล็อกนะครับถ้าเกิดจะเพิ่มเอ่อ ฟอนต์อีกนะครับกดก๊อปมาตรงนี้ครับปรับจะได้เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้ไม่ตรงครับปรับขอปรับหน่อย อ่า ประมาณนี้นะครับแล้วกดล็อกไปใหม่นะครับประมาณที่เดิมครับแล้วก็แก้ไขคำนะครับเล่นลอเรียว แล้วก็จะใส่ข้อความอะไรดีครับลอเรียว ลอเรียวอะไรดีเออ ลอเรียว แบบเก็บห้าอะไรพวกนี้ก็ได้นะเก็บห้าเก็บสามอันนี้คือเป็นการสมมตินะมาทำโชว์ว่าปกคลิปทำยังไงนะครับเดี๋ยวแต่ผมเอาเป็น ลอเรียว ลอเรียวเดี๋ยวแบกเองนะครับโอเคลอเรียวเดี๋ยวแบกเองนะครับโอ้โหคำ เอออะไรเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปแก้ละนะครับก็เขียนไปลอเรียวเดี๋ยวแบกเองนะครับใส่จุดอะไรก็ได้นะครับให้ข้อความมันกดเพิ่มนี่สักสองตัวโอเค นี่ก็ได้แบบนี้ครับลอเรียวเดี๋ยวแบกเองนะครับแล้วถ้าข้อความประมาณนี้นะถ้าเกิดจะเปลี่ยนสีฟอนต์ก็เปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวปรับอันนี้ใหม่ปรับให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับอ่า แล้วก็ล็อกไปนะแล้วกลับมาที่อันเดิมฮะแล้วเราก็ เดี๋ยวยังไม่พอใจแป๊บนึงอ่าประมาณนี้นะนี่จะได้ประมาณนี้นะเล่นรอเรียวเดี๋ยวแบกเองนะครับกดล็อกเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาที่อ่าฟอนต์เดียวแบกเองนะครับแล้วก็เลื่อนไปที่เรื่องหรือ color นะครับผมเอาเป็น color นะครับ เอออันนี้สวยไม่ได้นะครับ เออเอาประมาณนี้ที่ฟ้าก็ไม่ได้โอเคนะครับผมจะเลื่อนตามสีอะไรหรือ นะครับโอ้โหเลือกเป็น color โอเคกดไปนะครับแล้วก็เลื่อน แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้านะครับฟ้าฟ้าออกขาวๆก็ได้นะครับประมาณนี้นะแล้วก็กดถูกมาจะได้ประมาณนี้นะฟอนต์แล้วก็ปรับความสว่าง เนี่ยปรับแล้วก็ปรับนะครับ ผมจะปรับประมาณแปดนะครับโอเคแล้วก็กดถูกมาจะได้เราเรียกเดี๋ยวแบกเองแบบนี้เลยนะครับ โกโก้สวยๆแบบนี้เลยนะอันนี้จะหยุดไม่ใส่ก็ได้นะให้เหมือนเดิมนะก็ล็อกไปเหมือนเดิมนะครับอ่าจะได้ปกมาแบบนี้นะครับก็กดบวกมา from gallery นะครับคือเป็นการใส่เอฟเฟกต์นะครับกดไปที่อันนี้ไม่ต้องตามผมนะเอฟเฟกต์อยู่ไหนก็ใส่ตรงนั้นแหละครับแล้วก็เลื่อนหาเอฟเฟกต์ที่เราจะใส่ในปกนี้นะครับเราเลื่อนหาดูว่าจะใส่ตรงไหนนะ เดี๋ยวผม หากันนะครับว่าจะเอาไหนนะครับ เอ่อใส่ไหนดีเอ่ยอันนี้คือคิดสดเลยนะว่าจะใส่ไหนนะอืม ไม่หากันนะไม่ต้องรีบนะครับในการกดมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ โอเคหาหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ได้เลย จุดๆนะครับโอเคแล้วก็เปลี่ยนแบบนี้นะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับแล้วก็ปรับ ให้เต็ม max ครับ แล้วก็เลื่อนมา opacity ปรับความจางประมาณยี่สิบกดถูกครับแล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนมาครับล่างสุดนะครับแล้วกดล็อกอ่าจะได้ประมาณนี้นะเล่นเราเดี๋ยวเดี๋ยวเองนะแต่ผมจะลดความสว่างมานิดนึงนะเพราะว่าผมว่ามันสว่างไปนะครับกดมาเหลือสักอ่า สิบเอาเอาสักสิบแล้วกันนะครับ เคลียร์กดติ๊กถูกนะครับนี่จะได้ประมาณนี้เลยนะครับเล่นเราเดี๋ยวเดี๋ยวเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเติมเอฟเฟกต์อีกนะ ถ้าเกิดพอใจแล้วก็หยุดเลยก็ได้นะครับจะ save รูปเลยก็ได้นะครับ โอเคนะครับเราจะเอารูปไหนก็ได้นะครับแต่ผมจะเอาเป็น blank diamond แล้วกันนะครับอ่า โอ้ยมันอันนึงครับ จะได้เอา diamond ก็ได้นะ diamond มาใส่ไว้นะครับ เอ่อ ใส่ไว้ตรงไหนก็ได้นะแล้วแต่เราเลย เอ่อจะเอาดีไหมเนี่ย แต่แต่ไม่เอาเอาอันอื่นดีกว่านะเอฟเฟกต์มีเยอะนะครับ ค่อยเลือกนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับ นะครับเดี๋ยวจะเอาดีดี ตรงนี้แล้วกันนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้เดี๋ยวผมจะมาทำนะครับ ไม่ลืมนะ ก็ก็
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. Don't you be afraid,
แล้วก็เลื่อนมาอยู่ด้านล่าง ไม่เลื่อนไม่ต้องเลื่อนก็ได้นะให้มันอยู่บนจุดเหมือนเดิมครับ โอเคให้มันอยู่บนจุดเหมือนเดิมนะแต่ว่าผมจะปรับความจาง ลดลงมาหน่อยนะประมาณนี้นะ นี่จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับกรอบนะครับเล่นเราเรียกแบบเองนะครับแล้วก็
Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, Calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.
ประมาณนี้นะปกรอเรียวนะครับ แต่ว่าผมขอแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้ยังไม่พอใจนะ เออหาก่อน อยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องตามคนอื่นนะครับ ตามสไตล์ตามความชอบนะครับ อืม ใส่อะไรดีเนาะ เด้งบ่อยนะ
นี่ไอ้ไอ้สีเลอะนะครับผมเรียกสีเลอะนะไม่รู้เขาเรียกอะไรกันแล้วก็บังตรงนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีนะครับวิธีการเปลี่ยนสี
Something's gonna bring the change.
ถูกนะครับแล้วผมทำประมาณนี้นะก็ copy มาวาง
Journeys we are meant to take.
นะก็ มาอยู่ตรงนี้นะ
Something at the edge of space, calling us to fly
ล็อกล็อกไม่อยู่นะล็อกมา ประมาณนี้นะโอเคแล้วก็ล็อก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 แล้วก็ปรับมาอยู่ด้านล่าง
away.
ด้านล่างมันไอ้เส้นนี้ทับนะครับไอ้ไอ้เส้นไหนวะนี่ไอ้เส้นนี้ทับนะครับเนี่ยไอ้เส้นนี้ไอ้จุดนี้ไอ้จุดนี้มันทับไอ้นี่นะครับ
Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging. I guess it was a myth. The picture I paint
ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับโอเคสวยๆเท่ๆไปนะครับแต่ว่าผมขอแก้เนี่ยไอ้ตรงกรอบนี้นะครับผมจะเปลี่ยนครับ
Shit all again.
ผมไปเห็นอันดีๆ
My nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanging. I guess it was a myth. The picture I paint, it's never gonna change. R P G, we gonna win. Spending this cash, around to the back, we can do this shit all again. They all in the front, they show me love. Them bitches, they bought they friends.
จะได้ประมาณนี้เลยนะปกล้อเรียวนะครับ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อืม เท่ๆแบบนี้ชิวๆเลยนะครับ นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับปกล้อเรียวนะครับ โอเคเราก็เซฟเลยฮะถ้าเกิดเราชอบหรือว่าพอใจแล้วนะ <coughs> โอเคเรากดเซฟเลยฮะกดตรงนี้แล้วก็ save as image เหมือนเดิมนะครับ save ก็ save to gallery นะครับเราก็เซฟเลยครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับปกคลิปเล่นล้อเรียวเดี๋ยวแบกเอง แล้วก็มีลิงบอกว่าโหดเกินโหดเกินนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็คลิปนี้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย